Hello, my student. Welcome to English class. My name is Mrs. Supita Chanui, or to call me ครูตุ้ม I am an English teacher at buddhayasom School. สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนภาษาอังกฤษกับครูตุ้มนะคะ เป็นไงบ้างคะ ปิดเทอมซะนานเลย ทุกคนสบายดีไหมลูก How are you? วันนี้ครูตุ้มนำเกี่ยวกับการบอกเวลามาฝากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ การบอกเวลาภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า telling the time telling the time ก็คือการบอกเวลานะคะ สิ่งที่บอกเวลาคืออะไรคะ Yes ก็คือนาฬิกานะคะ ทีนี้นาฬิกาเนี่ยมีอยู่หลากหลายรูปแบบ เดี๋ยววันนี้มาดูนะคะว่าครูตุ้มนำแบบไหนมาฝากบ้าง มาดูแบบแรกนะคะ นาฬิกาอะไรคะ ค่ะ นาฬิกาแขวนค่ะ ต่อไปค่ะ นาฬิกาข้อมือ ต่อไปนะคะ ดูนะคะว่าตรงกันหนูไหม นาฬิกาปลุกค่ะ นักเรียนพอจะทราบไหมคะว่า นาฬิกาทั้งสามเรือนเนี่ย มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษเขียนเหมือนกันไหม มาดูนะคะ ว่าเหมือนกันหรือเปล่า ดูอันแรกนะคะ นาฬิกาแขวน ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า clock clock Repeat after me. Clock. Spell C L O C K. Clock ก็คือนาฬิกาแขวน ส่วนนาฬิกาข้อมือล่ะคะ ใครทราบบ้าง มาดูนะคะลูก Watch watch Repeat after me. Watch. Spell W A T C H. Watch ก็คือนาฬิกาข้อมือนะคะ ส่วนนาฬิกาปลุกล่ะคะ ใครทราบบ้าง มาดูค่ะ Alarm clock alarm clock Repeat after me. Alarm clock. Spell A L A R M C L O C K. Alarm clock ก็คือนาฬิกาปลุกนะคะ ตอนนี้นักเรียนได้รู้จักคำศัพท์เกี่ยวกับนาฬิกาทั้งสามเรือนนี้ไปแล้ว ต่อไปเรามาดูการบอกเวลากันเลยค่ะ การบอกเวลาภาษาอังกฤษเนี่ยมีอยู่สองแบบนะคะลูกเรามาดูแบบที่หนึ่งเลยค่ะ เขาเรียกว่าแบบไม่มีเศษนาที แบบไม่มีเศษนาทีเนี่ยมีข้อสังเกตอยู่ที่เข็มนาฬิกานะลูก ขอให้สังเกตว่าเข็มยาวเนี่ยจะอยู่ที่เลข 12 เสมอ นะคะ ต่อไปแบบที่สองค่ะ แบบมีเศษนาที เข็มยาวก็จะหมุนไปตามตัวเลขต่างๆนะคะลูก ทีนี้การบอกเวลาแบบมีเศษนาทีเนี่ยแบ่งออกมาได้อีกสองแบบนะคะลูก มาดูแบบที่หนึ่งเขาเรียกว่าแบบง่าย แบบที่สองเขาเรียกว่าแบบยาก วันนี้ครูตุ้มนำแบบง่ายมาฝากนะคะ แต่ก่อนอื่นเลย ก่อนที่เราจะไปดูการบอกเวลาแบบง่ายกัน เรามาดูกันว่า ประโยคคำถามและประโยคคำตอบเกี่ยวกับการบอกเวลาเนี่ย มีอะไรบ้างเป็นอย่างไรมาดูกันนะคะลูก ประโยคคำถามเนี่ย นักเรียนพอจะทราบไหมคะ ถามเกี่ยวกับเวลาเนี่ย ประโยคมีว่าอย่างไร มาดูค่ะ What time is it? What time is it? นะคะ ประโยคที่สองค่ะ What's the time? What's the time? ทั้งสองประโยคเนี่ยมีความหมายเหมือนกันนะคะลูกก็คือ เวลากี่โมงนะคะ ต่อไปค่ะมาดูประโยคคำตอบนะคะ ประโยคคำตอบก็จะมีว่า is หรือ it is แล้วก็ตามด้วยเวลานะคะ ทีนี้ นักเรียนพอจะเข้าใจเกี่ยวกับประโยคคำถามและประโยคคำตอบเกี่ยวกับการบอกเวลากันบ้างไหมคะ เดี๋ยวเราไปดู นาฬิกากันเลยค่ะ คุณครูมีข้อควรจำเกี่ยวกับ การบอกชั่วโมง ในของ ภาษาอังกฤษกันนะคะ ในการบอกชั่วโมงเนี่ย เขาจะใช้ตัวเลขแค่1ถึง12 เท่านั้น ก็คือ one แล้วก็ 12 นะคะ เขาจะไม่ใช้13 14 หรือ 20 นะคะลูกจำไว้นะคะ เขาใช้แค่1ถึง12 เท่านั้น ต่อไปค่ะ เรามาดูเศษนาที เศษนาทีเนี่ย เวลาดูไว้ดูที่เข็มยาวนะคะลูก ถ้าเข็มยาวอยู่ที่เลข 12 เนี่ยมีเศษนาทีไหมคะ Yes ไม่มีเศษนาที เขาจะใช้ 00 นะคะลูก ส่วนถ้าเข็มยาวอยู่ที่เลข 1 ล่ะคะ 5 นาที เลข 2 ก็ 10 นาที เลข 3 ก็ 15 นาที เลข 4 ก็ 20 นาที เลข 5 ก็ 25 นาที เลข 6 ก็ 30 นาที เลข 7 ก็ 35 นาที เลข 8 ก็ 40 นาที เลข 9 ก็ 45 นาที เลข 10 ก็ 50 นาที เลข 11 ก็ 55 นาที ลูกสังเกตนะคะเขาจะเพิ่มทีละ 5 ทีละ 5 นะคะ ทีนี้เรามาดูภาษาอังกฤษกันค่ะ อย่างไม่มีเศษนาทีเนี่ยเขาจะใช้คำว่า o'clock o'clock นะคะ 5 นาทีเขาก็จะใช้คำว่า five 10 นาที ten 15 นาที 15 20 นาที 20 25 นาที 25 30 นาที 30 35 นาที 35 40 นาที 40 45 นาที 45 50 นาที 50 55 นาที 55 ตัวเลขเหล่านี้เป็นตัวเลขที่เราเคยเรียนมาแล้วนะคะลูก ต่อไปค่ะ เรามาดูรูปแบบประโยคกันนะคะ การบอกเวลาแบบไม่มีเศษนาที เรามาดูรูปแบบนะคะ แบบประโยคเขียนอย่างไร บอกอย่างไรนะคะ ก็จะใช้คำว่า is แล้วก็จะมีตัวเลขที่เป็นชั่วโมงนะคะ ตามด้วย o'clock นะคะ มาดูตัวอย่างนาฬิกาค่ะ นักเรียนสังเกตนาฬิกานะคะ เข็มยาวเนี่ยอยู่เลข 12 เข็มสั้นอยู่เลข 2 เวลาไม่มีเศษนาทีเนี่ย คุณครูบอกเลยว่าให้จำไว้ว่าเข็มยาวจะอยู่ที่เลข 12 เสมอ ครูมีเทคนิคนิดนึง การพลาดเวลาเราไปบอกในรูปแบบของประโยคนะลูก ให้เขียนตัวเลขกำกับไว้ก่อนนะคะมาดูตัวอย่างนะลูก เห็นไหมคุณครูก็จะเขียนว่า 2.00 นะคะ พอมาในรูปแบบประโยคเราก็จะเขียนง่ายนะคะ เราก็จะได้ว่า It's 2 o'clock. It's 2 o'clock เห็นไหมคะ two ก็คือ 2 โมงนั่นเองนะคะ เป็นชั่วโมง ส่วน o'clock ก็คือไม่มีเศษนาที ต่อไปค่ะ มาดูการบอกเวลาแบบมีเศษนาที ขอย้ำนะคะลูกวันนี้ครูตุ้มนำแบบง่ายมาบอกกันนะคะลูกนะ มาดูรูปแบบประโยคค่ะ จะขึ้นต้นด้วย is แล้วก็ตามด้วยตัวเลขชั่วโมง แล้วก็ตัวเลขที่เป็นนาที มาดูตัวอย่างนาฬิกาค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้เข็มยาวเนี่ยไปอยู่ที่เลข3แล้ว นักเรียนก็ต้องทราบด้วยว่าเลข3เนี่ย เศษนาทีเท่าไหร่นะคะเรามาดูครูบอกแล้วการพลาดเขียนตัวเลขไว้ก่อนนะคะ เห็นไหม 6:15 นาทีเห็นไหมคะ เข็มสั้นอยู่เลข6เข็มยาวอยู่เลข3ก็คือเศษ15นาที ทีนี้เรามาดูรูปแบบประโยคค่ะลูก มันก็จะได้ว่า it's 6:15 it's 6:15 เห็นไหมคะ นักเรียนพอจะเข้าใจบ้างไหมลูก เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะลูก example number one ดูตัวอย่างนะคะ เข็มยาวเนี่ย จะอยู่ที่เลข12เห็นไหมคะ เข็มสั้นก็จะอยู่ที่เลข8มีเศษนาทีไหมคะ เรามาดูครูบอกแล้วว่าเทคนิคเขียนตัวเลขก่อนนะคะลูก 8.00 มาดูรูปแบบประโยคนะคะลูก It's 8 o'clock. It's 8 o'clock เห็นไหมคะ 8 ก็คือชั่วโมง o'clock ก็คือไม่มีเศษนาที ต่อไปค่ะ number two ตอนนี้ลูกดูเข็มยาวนะคะลูก ไปอยู่ที่เลข6เลข6เศษนาทีเท่าไหร่คะ มาดูเขียนตัวเลขไว้ ก็จะได้ว่า 12:30 นาทีนะคะ มาดูประโยคค่ะ ก็จะเขียนได้ว่า It's 12:30. It's 12:30. 12 ก็คือชั่วโมง 30 ก็คือเศษนาทีนะคะ ต่อไปค่ะ number three เห็นไหมคะ เข็มยาวอยู่เลข 12 เข็มสั้นอยู่ที่เลข 7 มีเศษนาทีไหมคะ มาดูตัวเลขค่ะ 7.00มาดูประโยคนะคะลูก It's 7 o'clock. It's 7 o'clock เห็นไหมคะ เวลาก็จะแบบไม่มีเศษนาทีนะคะ ต่อไปมาดูค่ะ number four เห็นไหมคะ เข็มยาวอยู่เลข2เลข2เศษนาทีเท่าไหร่คะ เข็มสั้นอยู่เลข10ดูตัวเลข 10:10 นาที มาดู ประโยคนะคะ It's 10:10. It's 10:10. Ten ตัวแรกคือชั่วโมง ten ตัวหลังก็คือเศษนาที ต่อไปค่ะ number five เข็มยาวอยู่ที่เลข8เลข8เศษนาทีเท่าไหร่คะ มาดูตัวเลขค่ะ 5:40 นาที ประโยคค่ะ ก็จะได้ว่า It's 5:40. It's 5:40 เห็นไหมคะ five ก็คือชั่วโมง forty ก็คือเศษนาทีนะคะ ต่อไป number six เข็มยาวอยู่ที่เลข 11 เห็นไหมคะลูกเข็มสั้นอยู่ที่เลข 10 เศษนาทีเลข 11 กี่นาทีคะ มาดูค่ะ 10โมง55 นาที มาดูประโยคนะคะ It's 10:55. It's 10:55 เห็นไหมคะ 10 ก็คือชั่วโมง 55 ก็คือเศษนาที เป็นไงบ้างคะ นักเรียนพอจะเข้าใจบ้างไหมลูก Good job เก่งมากเลยค่ะ วันนี้คุณครูมีแบบฝึกทักษะมาให้นักเรียนฝึกทำด้วยนะลูกนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ Practice นะคะ Number one คิดเองนะลูกนะ ดูเข็มนาฬิกาให้ดี คิดเองและเดี๋ยวคุณครูจะเฉลยเลยนะคะลูกครูให้เวลาคิด ครูเฉลยเลยนะคะ โอเค มีใครตอบเหมือนคุณครูบ้างคะ It's 1:10. It's 1:10 เห็นไหมคะ one ก็คือชั่วโมง ten ก็คือเศษนาทีนะคะ เห็นไหมคะ เพราะว่าเข็มยาวเนี่ยจะอยู่ที่เลข 2 ก็คือ 10 นาที เข็มสั้นอยู่ที่เลข 1 ก็คือชั่วโมง ต่อไปมาดู number two คิดเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเฉลย มาดูเฉลยเลยนะคะลูก It's 4 o'clock. It's 4 o'clock. เห็นไหมคะ four ก็คือชั่วโมง o'clock ก็คือเวลาแบบไม่มีเศษนาที เพราะว่าเข็มยาวอยู่ที่เลข 12 number three นะคะ มาดูกันค่ะ คิดเองนะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกคิดเองนะคะลูกคิดเองทำเอง จะได้มีความจำแม่นๆนะคะลูก มาดูเลยค่ะคำตอบเฉลยนะคะลูก It's 7:30. It's 7:30 เห็นไหมคะ มีใครตอบเหมือนคุณครูบ้างคะ ก็คือ7โมง30นาที ต่อไป number four มาดูเลยค่ะ ดูเลยนะคะลูก เดี๋ยวคุณครูเฉลยเลยนะ It's 1:50. It's 1:50 เห็นไหมคะ เวลา1โมง50นาทีเห็นไหมลูก เวลามีเศษนาที เข็มยาวอยู่ที่เลข10ก็คือเศษนาที50นาที ต่อไปเรามาดู number 5 มาดูนะลูกนะ ตอบคิดเลยค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกคิดเลยนะคะลูก คุณครูเฉลยนะคะ ข้อนี้ง่ายไม่ยาก It's 9 o'clock. It's 9 o'clock ก็คือเวลาไม่มีเศษนาที เพราะว่าเข็มยาวอยู่ที่เลข 12 Number 6 มาดูนะคะ เดี๋ยวครูเฉลยนะคะลูก มีใครตอบเหมือนคุณครูบ้างคะ It's 12:15. It's 12:15 เห็นไหมคะ เวลาก็คือ 12นาฬิกา15นาทีนะคะ ต่อไปค่ะ number 7 คิดนะลูกนะ เดี๋ยวมาตอบกัน เฉลยนะคะ มีใครตอบเหมือนคุณครูบ้างเอ่ย It's 4:35. It's 4:35 ก็คือเวลา4โมง35นาที ต่อไป number 8 มาดูคำตอบนะคะลูก เฉลยกัน It's 6 o'clock. It's 6 o'clock เห็นไหมคะ ข้อนี้ไม่มีเศษนาที เพราะว่าเข็มยาวอยู่ที่เลข 12 นะคะ เป็นไงบ้างคะ มีใครถูกหมดบ้างเอ่ย Good job. Very good. สุดยอดเลยค่ะ ก่อนจะจบคลิปนะคะครูตุ้มมีข้อคิดมาฝากนิดนึง มาดูเลยค่ะ Always review the subject as though you would be in fear of losing it นะคะ เขาบอกว่าจงทบทวนวิชา ราวกับกลัวจะสูญเสียมันไป เพราะฉะนั้นนะลูกนะ ปีนี้ปิดเทอมยาวมาก นานมาก เนื่องจากเราติดเกี่ยวกับโรคร้ายโรคโควิดนะคะลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่บ้านใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ฝึกท่องคำศัพท์เยอะๆนะคะ การเรียนภาษาอังกฤษให้เก่ง หัวใจสำคัญก็คือการฝึกท่องคำศัพท์นะคะ เพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยง่ายนิดเดียว English is easy. English is easy นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูตุ้มขอ ฝากนักเรียนไว้เกี่ยวกับการบอกเวลาแบบง่ายนะคะลูก ไปดูไปศึกษาดูนะคะ เอาละวันนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย